กิจกรรมแรกเราจะปลูกข้าวกันครับ เริ่มแรกเตรียมดินแล้วรดน้ำใส่ปุ๋ย
น้ำใส่โอ้โห นี่ แค่นี้พอ
หว่านเมล็ดข้าวลงไปจากนั้นตักแกลบดำโรยหน้า
เอา อันนี้ เก็บดำเลยหน้า เก็บอ่ะโรยหน้า นี่ พอได้สัก14 วันเราก็ตัดเอาไปทำไข่เจียวนะ ตัดต้น แล้วก็หั่นฝอยๆทำไข่เจียวต้นข้าวอ่อน
ต้นอ่อน
อ้าวจริงเหรอคะมันทำได้เหรอ
อ๋อ
อร่อยอร่อยที่ร้าน
ผมไม่เคยรู้
นี่นะที่ร้านมี
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบว่าบางทีลูกค้าจะสั่งว่าเอาไข่เจียวต้นข้าวอ่อน
ข้าวอ่อน
อ๋อมันหอมขึ้นเหรอคะหรือว่า
หอมมันหอม
อืม
เขียนชื่อพัฟกรุบและแปะป้ายการดูแลต้นข้าวไว้เพื่อเอากลับบ้านคอยดู
อ่ะ กด ไปอ่ะมี
เลย
การเติบโต
เอา
เอาเลย
ของข้าว
เต็มที่ ติ๊บ
ปลูกข้าวเสร็จคุณยายพาไปลองสีข้าวด้วยเครื่องสีข้าวแบบโบราณ
อันนี้เอาขวดมาให้ยายถอยหลัง
พัฟกรุบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
ลง
เดี๋ยววันนี้จะมาลองสีข้าวกัน
ลง ดึง เดี๋ยวโหเก่งจังเลยเดี๋ยวเอาข้าวกลับบ้านนะลูกเนาะ นี่ <laughs> เก่งจังเลยเห็นไหม
สนุกไหมครับ สมัยก่อนนะลูกนะกว่าจะได้กินข้าว
สมัยก่อนเนี่ย หนูต้องกินข้าวให้หมดนะลูกนะ
เอา
เดี๋ยว
ทำไม
อ๋อแล้วเปลือกมันก็จะหลุดเหรอ
เปลือกมันก็จะหลุด เพราะว่าเวลาเราหมุนมันไปกระทบกัน แล้วคราวนี้เปลือกมันก็จะลงไปด้วย เราก็เดี๋ยวพอนั้นมาเราก็จะต้องใส่กระด้งฝัด เหนื่อยยัง
มันออกกำลังกายไหมลูก
ไม่เหนื่อยออกกำลังเดี๋ยวยายอยู่ด้วยเดี๋ยวยายอยู่ด้วย
ให้ยายอยู่ด้วยให้ยายอยู่ด้วยครับ
บอกแล้วว่าไม่เป็นไม่เป็นเนอะ <laughs> อ้าว
เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าลูก
แจ๋วเลยแจ๋วเลยนี่
อะ จะหมดแล้ว
ก้าวขา <laughs> ยกขาอย่างนั้นพอจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ยกขาเยอะ แค่นั้นแหละ
ทำเป็นด้วย
พอสีข้าวเสร็จเราจะมาฝัดข้าวด้วยกระด้งเพื่อแยกเปลือกข้าว
ค่อยๆ ค่อยๆอย่าให้ข้าวหกเดี๋ยวเอาข้าวกลับบ้านเนาะ
ออกจากเมล็ดข้าว อันนี้พัฟกรุบยังทำไม่ค่อยเป็นเลยครับ
กลับบ้าน มาโหป้าเก่งจังเลยนู่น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 ออกแล้วออกแล้วอ่ะ นี่
เหมือนตีแบดเลย
<laughs> ช่วยกันช่วยกันเรา นี่ นี่ นี่
นี่คือเมล็ดข้าวที่ได้หลังจากฝัดข้าวเสร็จสามารถเอาไปหุงได้แล้วครับคุณยายเอาใส่ถุงให้กรุบเอากลับบ้านด้วย เครื่องนี้ก็เพิ่งเคยเห็นมันคือเครื่องฝัดข้าว
ใส่เครื่องปั่นอ่ะมาทางนี้ลูกอ่ะ
เครื่องปั่นตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่ อันนี้นี่ปั่นตรงนี้อ่ะ อ่ะสองมือสองมืออึ๊บ อึ๊บอึ๊บถึงไหมลูก <laughs> นี่อ่ะหมุนหมุนโอ้ยเก่งจังเลยนี่ <laughs> หมุนโอ้ยเก่งจังเลยแล้วออกกำลังนะเนี่ยอ่ะหมุน นี่แหละนี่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 เอาอึ๊บอีกทีหนึ่ง <laughs> อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะหมุน นี่แหละนี่แหละเครื่องฝัดข้าวสีฝัด
ส่วนนี้คือครกกระเดื่อง
เหยียบเหยียบก่อนเหยียบปัก นี่ครกกระเดื่อง
เหยียบแล้วก็ปล่อยถูกแล้ว
กิจกรรมต่อไปทำขนมที่หม่าม้าอยากกินมากๆขนมข้าวกะยาคูนั่นเองขนมอะไรพวกกลุ่มไม่รู้จักวันนี้จะมาลองทำและมาลองชิมรสชาติกันครับ
สองมือสองมือ สองมือเอาให้ถึงตูดนะ ใจได้ใจได้
ดูด้วย
ดูในหม้อด้วย
ดูในหม้อด้วยอ่ะเดี๋ยวยายจับไว้ให้ เอ้ยเก่งจังเลย
มามารอกินขนมนะ
ก็กวนให้อร่อยนะครับกวนให้อร่อย
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนกวนนะเนี่ย
เนี่ยถ้าไหม้ก็กินแบบไม่ไหม้
อุ๊ยทำไมเหนียวขึ้น
ใช่
เดี๋ยวจับนะ
เหนียวขึ้นเนี่ย
เนี่ยแหละเอากรุบยังไม่เคยกิน
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
หนูเคยกินตอนที่ยังไม่มีลูกเลย
เดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวยายจะตักใส่ถ้วยให้กลับบ้าน
ตอนยังไม่มีลูกคือ
ตอนยังไม่มี
เนี่ย
<laughs> ตอน
ตอนนี้ยังไม่มีเราอะดิ ยังไม่มีลูกคือ
ยังมี แรงมากหรอก อ๋อเบาๆหน่อย นี่
ตอนไหนจะได้อะ
โอ้มันนะ รอให้ครบเวลา
ตอนไหนจะได้
ดูของกินก่อน เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ทุกคน
เนี่ยเก่งจังเล
เออนั่นแหละ
ยเห็นแล้วสวยมากเลยสี
เนาะสีเขียวเลยอ่ะเขาก็บอก
สวย
จะจับหม้อนะหม้อร้อน
ทำไมถ้วยเล็กจังของใคร
โอ้โห กินสักเท่าไหร่เนี่ยทำไมถ้วยเล็กจัง
ของใคร
นี่วางนี่อ่ะอันนี้เดี๋ยวก็ได้เนาะกะทิได้อร่อยนะใส่
เอาพูด
หนูไม่ต้องคนนะหนูตักทานเลย เอาแคปปิ้งโรย
โรยยังไง
โรยไปเลยโรยไปข้างหน้านั่นแหละ
โรยได้เลยเหรอครับเนี่ย
เลยเลยลูก แล้วก็ช้อนตักทานไม่ต้องคนนะลูกถ้าคนแล้วไม่อร่อย นี่อ่ะลองค่ะลองก่อน
ตักได้เลย
โอเค
เลย
โอ
ขอ
ช้อนเลย
อ่า
้
งทุกคน
ไม่ต้องคนลูกไม่ต้องคนตักกิน
ไม่ต้องคนลูกไม่ต้องคน
ตักได้เลย
เลย
ครับ
ขอกินอีก
ครับ ตอนเย็น
เติมได้ไหม
ได้ค่ะเติมได้
ตอนบ่าย
กินก่อน อร่อยไหม
ตามเวลาครับ
ใบเลย
เดี๋ยว
จริง จริงเหรอ เว้ย
โอ้ แต่แล้วเข้าไม่ได้วันนี้มันแฉะ ไปลูก เดี๋ยวเราเอาไปทำนี้ให้เอากลับบ้านหมดเลย
เอาไปทำ
เอาไปทำไข่ดาวเค็ม เราจะหั่นใบเตยใส่
หลังจากเก็บไข่เป็ดแล้ว
ไข่หอม
เราจะมาทำไข่เค็มใบเตยกันครับ เคยกินแต่ยังไม่เคยทำเองเลย ทำแล้วไข่เค็มกรุบจะอร่อยเหมือนซื้อไหมนะ
ดินสอพองเราเอามาทำไข่เค็มทำให้ไข่มัน แล้วก็อันนี้คือเกลือทำให้ไข่เค็ม ใบเตยอันนี้ทำให้ไข่หอมมี3อย่าง เทลูกเท พออันนี้พอเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวไข่เค็มแล้วไม่อร่อยนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเค็มเกิน
เดี๋ยวเค็มคราวนี้หนูต้องคลุกนะ อย่างนี้เลยนะลูกนะอย่างนี้เลยนะ
อ่า
คราวนี้ยายจะนะ ขยำขยำเลยขยำเลย สองมือขยำโอ้เก่งเลย ขยำ
ให้มันแบนให้มันเละออกมาเลย
<laughs> นี่เราสองคนช่วยกันทำนี่ บี้ ขยำขยำเจ็บมือเหรอลูกเจ็บมือโอ้เบียตำมือเหรอลูก
ให้มันแบนแต๊แต๊ไปเลย
เบียตำมือ
ให้มันแบนแต๊แต๊ไปเลย
<laughs> อ่ะ เต้ปิดไข่ไว้
ทำไมไม่ให้เห็น
ไม่เห็นจะไข่เน่ากันแล้วเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็มาวางใส่นี้ไว้ก่อน
อืม
วางใส่นี่วางนี่แล้วเอาลูกใหม่
ได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้โห
โหอันนี้เยอะไปลูก
เยอะไป
<laughs> เยอะไปลูกเดี๋ยวมองไม่เห็นไข่ นี่
ถ้ามองไม่เห็น
เอาแค่นี้นะ อันนี้นี่
กรุบ
สองมือ
ทำกลมๆกลมๆกลมๆ
ทำกลมทำกลมนี่อ้าว
จำไว้นะไข่ตัวเองลูกไหน
ไข่ตัวเองลูกไหน
จะได้กินถูก
โอเค
ใส่นี่วางนี่ใส่นี่นี่
นู่นนู่นนู่น ถึงไหม
โอเค
ได้ไหมลูก ได้ไหมครับนั่น
เดี๋ยวใส่
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนลูกล้างมือโอ้ นั่นแน่ย่อเข่าด้วย
ลูกใหญ่มากเลยใหญ่กว่ามือตัวเองอีกค่ะ
เห็นไหม
ใหญ่
แน่สองมือเลย
ใหญ่
บูกูบู
ข้างนั้นด้วย
อีกข้าง
ข้างนั้นเอาถ่ายรูปโอ้โห โอ้โห
เอากลับบ้านเหรอ
เอากลับบ้านให้เลย <laughs> ห่วงอย่างเดียวจะเอากลับบ้านอย่างเดียว โอ้โห
กิจกรรมต่อมา อาบน้ำควาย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 ฮ่าฮ่ายังไม่เคยเข้าไปใกล้ๆควายเลย ต้องอาบยังไง
เพื่อนได้
ยอมให้ถูนะเนี่ยชอบนะเนี่ย
มันสบายแน่เลยอ่ะ
อาบทั้งตัวเลยเหรอ
อาบตรงหน้าต้องไหม ตรงหน้าต้องไหม
ตรงหน้าตั้ง ตรงหน้า
ต้องเขาสุดล่ะ
ได้
แหลมปิดเลย
เก่งมากเลยอ่ะวันนี้อาบน้ำให้ควายได้
อาบน้ำให้ควายได้นะเก่งมากเลยนะ
เว้ย
ทำไมอ่ะเลียมือเหรอ
เดี๋ยวนี้ ลิ้นสัก
ลิ้นสาก
เอ้ย
แล้วกระเทียมเหรอ
อะไร
นี่ไงเลียป้าเนี่ย เห็นไหมกูมา มาดู มาดู
นี่ไง เฮ้ย
เหมือนกระดาษทราย
สัก
แต่มันสักๆอ่ะ
เอาทีนี้น้ำหน่อย น้ำใส่หน่อย
โอเค
ทำเป็น
น้ำใส่หน่อยน้ำใส่หน่อย
โอ้เหมือนผมเลย เหมือนผม
น้ำพอ
เหมือนผมเลย เหมือนผมเลย
ผมเลย
เหมือนผม เอาตัวจับลองดูเหมือนผมเลยนะ
เหมือนอูฐเลย
เหมือนอูฐ
กิจกรรมสุดท้ายครับจับปลาในบ่อไม่เคยจับปลาตอนยังมีชีวิตอยู่เลย
จับ จับโชว์จับโชว์
จับตรงไหนอะ
จับหัวเอามือมา
คุณยายลองยื่นมาให้จับดูตอนแรกมันยังนิ่งๆอยู่แต่หลังจากนั้น
เก่งอ่ะ
จับเองเลย เดินไป
โอ๊ยเดินไม่ได้ ไม่เอาแล้ววันนี้ไม่จับแล้วขอดูอย่างเดียวดีกว่า หอย
หอยมา
ช่วยอุ้มกูตลอดได้ไหม
โอ้ยนี่ปลาไปแล้ว
เร็วปลาหนีแล้ว
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาทู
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 มีด้วยเหรอปลาทู
โอ้ยนี่ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วไอ้ชาไปแล้วเร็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 วสูง
ได้ไหมเฮ้ยได้
กูมาดูเร็ว ปลาเหมือนเหยียบปลานั่นไงปลาแล้วเกี่ยว
จับปลาจับปลาลูก
มันอยู่ในดินมันอยู่ในดิน
เอามันมุดไปเหรอ
ใช่ปลาเหยียบเหรอมาเดินมาลูก
นี่เดี๋ยวยายจับตัวใหญ่ให้นี่ เอาจับโชว์นี่
เฮ้ย อะไรอะ
อุ้ยปลาไหลไง
ฮะไหนปลาไหล
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหลงูวะงู
งู งู งูดินลูกงูดิน
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดงูดินงูดิน
ปลาไหลอยู่ตรงไหน
ปลาไหลอยู่นู่น
จับเอง จับไหม
มานั่ง
จับได้หรอ
เดี๋ยวขุบคว่ำนะปลา
ปลา
นะ
เจอปลา
นี่ไงปลา
โดนปลา
นี่ไงปลาช่อนตัวเริ่มเลย
ปลาอย่าจับมาไอ้ผมนะ
มาได้แต่ จับตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อุ้มได้เหรอ
จับ เนี่ยอุ้มได้เนี่ยจับเนี่ยเอามือมา
น่ารักอะตัวเล็ก
นี่จับตรงนี้ เออ ครับ ยกเลยครับ ยกเลยอย่าปล่อยนะ
ฝากกดติดตามช่องเรื่องของกรุบกันด้วยนะครับมาดูกันว่าครั้งหน้ากรุบจะพาไปที่ไหนและจะพาไปทำกิจกรรมอะไร